อ่ะพูดงานในวันนี้หน่อยครับเราที่เดินแบบเรื่องวันเด็กนะครับ
ครับผมก็ สำหรับพวกเรา อะไรนะ
เสียงดังๆ
อ๋อก็สำหรับ ผมละกันสำหรับผมก็เป็นพี่ใหญ่ของวงครับก็เลยรู้สึกแบบ <laughs> กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งก็ยังรู้สึกว่าแบบยังอยากมาเต้นแลกของรางวัลอยู่ก็เลยรู้สึกสนุกดีครับที่แบบได้มางานวันเด็กอีกรอบ
แล้วก็
รู้สึกไงอ่ะ
งานนี้ก็ยินดีด้วยครับที่แบบว่าได้มาร่วมเดินแบบ เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยได้มีงานเดินแบบเท่าไหร่ก็อย่างล่าสุดก็คืองาน Holy Number 7 ครับผมแล้วพอได้ลองเดินแบบก็รู้สึกว่าเอ้ยสนุกดี แล้วมางานนี้เราก็ได้มาเดินแบบอีกแล้วก็ได้มาโชว์ด้วยครับก็เลยรู้สึกสนุกดีครับแบบแอบตื่นเต้นตอนเดินแบบครับ
ก็สำหรับเจก็ต้องขอบคุณทางห้างEMSPHEREด้วยครับที่ได้เชิญพวกเรามาพวกเราก็ยินดีมากๆ แล้วก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกครับ
นอกจากเดินแบบแล้วมีโชว์ด้วยเนาะ เป็นยังไงบ้างครับโชว์ของเรา
ก็วันนี้โชว์นี้ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบเพราะว่าพวกเราเองก็เตรียมตัวกันมาอย่าง ดีเลย แล้วก็วันนี้พวกเรา enjoy กับโชว์นี้มากๆก็หวังว่าจะได้มาโชว์ที่นี่
ครับผม
วันนี้มีการปรับเปลี่ยน blocking ด้วยครับ เพราะว่า
สุดๆ
เรามากัน 9 คนนะครับ เพราะว่าโอโบป่วยแล้วก็อาโบติดธุระครับผมก็เลยมีการเปลี่ยน blocking นิดหน่อยเป็น9คนก็ ดูแปลกใหม่ดี
แปลกใหม่
เราตั้งใจซ้อมกันมาครับ
ใช่
มันได้ตอนเต็มแบบความฝันวัยเด็กของเราตอนนี้เริ่มทำอะไรแบบศิลปินอะไรอย่างเงี้ยแล้วการแบบมีฝันแล้วบอกว่าเราจะไปเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เคยไหมหรือว่าพี่เล็กนะ
พี่เล็กแล้วกัน ถามขอโทษถามอีกทีนะ
แบบอย่างว่าวันเด็กพอเรา ได้ข้ามเข้าไปสู่ความเป็น มัน ฝัน
อ๋อแปลว่าเหมือนกัน ก็ ตอนเด็กเฟมก็เคยฝันเหมือนกันครับว่าแบบอยากจะเป็นศิลปินไอดอลมาตั้งนานแล้ว อยากแบบทำงานในวงการบันเทิงแบบเวลาเห็นดาราเขาหล่อแล้วแบบอุ๊ยอยากเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบพอเริ่มแบบผ่านวัยเด็กแล้ว แล้วก็เริ่มได้ทำตามความฝันของตัวเองจริงๆก็รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบปลดล็อกความฝันของตัวเองในวัยเด็กช่วงหนึ่งครับผมแล้วก็รู้สึก
ของผม
ใครเป็นศิลปินบ้าง
ใครเป็นศิลปินความฝันที่ วัยเด็กอ๋อผมก็มีความฝันที่จะเป็นศิลปินแล้วก็บอกว่าตอนนี้ความฝันก็เปลี่ยนไปแล้วอยากเป็นศิลปินกับเพื่อน
เอาตอบดีตอบดี
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยพูดแบบนี้แบบ spoil เลยหรือเปล่า
เฮ้ย
อุ้ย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 
เอาเลย
ตายแล้ว
ช่วยด้วย พูดได้ไหมนะ
พูดได้ไหมนะ
มีใครบอกไม่ตอบไหม
ความฝันวันเด็กไหม
ในวัยเด็กยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้ววัยเด็กอะครับผมก็ค่อนข้างที่เป็นเด็กเรียนใช่ไหมครับผมก็แบบ ทำตามที่พ่อแม่บอกว่าเป็นหมอสิลูกก็แบบ ก็ตอนเด็กก็อยากเป็นหมอนิดนึงอะแล้วพอผมได้เริ่มเต้นใช่ไหมครับก็รู้สึกว่าชอบเต้นมากๆแต่ว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าไอดอลเท่าไหร่ก็พอได้รู้จักแล้วก็แบบรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็ตรงกับที่ตัวเองอยากทำอะ ก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็คือรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆที่มันได้มา
ใกล้เคียงกับความฝันแล้วมากขึ้น
อยากให้แต่ละคนขอบคุณตัวเองในวัยเด็ก
ก็สำหรับพี่พี่ก็แบบ อยากย้อนเวลากลับไปขอบคุณเด็กคนนั้นครับที่แบบพยายามมาจนถึงแบบได้มาโชว์ต่อหน้าเด็กๆทุกคนอาจจะเป็นแบบ inspire ให้แบบเด็กหลาย ๆ คนต่อไป ก็ขอบคุณตัวเองมากๆที่แบบพยายามมาถึงขนาดนี้
อ่ะก็เฟรมก็อยากจะขอบคุณไอ้จิ๋วในตอนเด็กนะครับเป็นจิ๋วที่จิ๋วกว่าเดิมก็
ตอนนี้ก็จิ๋วอยู่
ตอนนี้กำลังจะโตแล้วครับ ก็รู้สึกว่า ขอบคุณตัวเองที่แบบว่าได้พยายามหาแบบสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็พอได้ค้นพบว่าตัวเองชอบอะไรแล้วก็ยังยืนยันที่จะทำมันจนแบบว่า เริ่มเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นแล้วก็ขอบคุณตัวเองมากๆ
แล้วสำหรับเจก็ขอบคุณ ออโต้ใน
ออโต้ชื่อเก่า
ก็รู้สึกว่า โต้เป็นเด็กที่มีความพยายามแล้วก็ไม่ยอมแพ้จนพาตัวเองมาถึงตรงนี้ก็เป็นอีกก้าวหนึ่งของชีวิตก็ดีใจมากๆจะขอบคุณตัวเองมากๆครับ
พี่ยูไหม
ยากนะครับก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณตัวเองนะที่ตอนเด็กได้ลองทำอะไรหลาย ๆ อย่างดูแล้วจนมารู้ว่าตัวเองอ่ะชอบทำอะไรแล้วก็ค้นพบตัวเอง ผมก็อยากจะขอบคุณตัวเองที่แบบว่าแบบว่าลองหาสิ่งใหม่ๆทำเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆแล้วก็ ทำมันมายาวก็คือเรื่องการเต้นอะไรอย่างเงี้ยทำมันมายาวๆแล้วแบบว่าทำให้แบบเรามีวันนี้ได้ครับผมก็อยากจะขอบคุณเด็กขอบคุณชีสมากครับผมชีสตอนเด็ก
ซังอยากขอบคุณตัวเองตอนเด็กที่ ชอบร้องเพลงแบบรักการร้องเพลงจนมาถึงตอนนี้แล้วก็แบบว่าพยายาม เรียกว่าไงนะคว้า มันเรียกว่าไงคว้าโอกาสแบบทุกโอกาสที่เข้ามาแล้วก็จนมาได้เจอเพื่อนๆก็ขอให้ได้เจอกันด้วยกัน
ของเลยก็ขอบคุณอเล็กตอนเด็กที่เป็นเด็กดีแล้วเชื่อฟังพ่อแม่นะครับมาเป็นเด็กทุกวันนี้ได้ครับผมก็นั่นแหละครับขอบคุณอเล็กวัยเด็กมาก
ของผมก็ขอบคุณตัวเองวัยเด็กที่กล้าออกมาจากตัวเองให้มาถึงวันนี้ได้ครับ ก็ อยากขอบคุณตัวเองตอนประมาณป .5 ป .6 ครับที่ แบบได้ เข้าไปแสดงงานคริสต์มาสที่โรงเรียนเพราะว่ามันเป็นการเต้นแบบแรกๆของผมเลยทำให้รู้สึกแบบ กล้าหาญมากขึ้นกับการอยู่บนเวทีแล้วก็ได้เลือกเส้นทางการเต้นแล้วก็การเป็นไอดอลในตอนนี้ครับ
ครับผม
อยากบอกส่งต่อแรงบันดาลใจให้น้องๆที่แบบว่าตอนนี้เราเป็นแบบไอดอล
เฟรมไหมเด็กจิ๋ว
เด็กจิ๋วเอาวันเด็ก
น้อย
เป็นจิ๋วเลยก็
เพื่อนๆบอกเพื่อน
ฝากถึงเพื่อนๆ ใครๆ หลาย ๆ คนที่ยังอาจจะอยู่ในวัยเฟรมแล้วก็อาจจะเด็กกว่าเฟรมนะครับก็ไม่ได้โตอะไรไปมากเนาะเฟรมก็ เอาเป็นว่าใครที่แบบมีความฝันหรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับก็ทำไปเถอะครับแบบว่าโตไปถ้าอะไรที่แบบมันมีความสุขเราก็ทำไปครับผมแค่นั้นครับผมครับ
อัปเดตหน่อยสิตอนนี้เหล่า trainee ไปถึงไหนกันแล้ว
เอาละ
ทำไมมันตื่นเต้นเลยเหรอชีอยากเล่า
มาเจเจยังไงซิยังไงซิ
spoil เนี่ย
ตอนนี้พวกเราอยู่กันเป็น
ก็ตอนนี้ครับพวกเราก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมตัว
ครับ
เดบิวต์ครับผม
ที่แบบว่าเริ่มใกล้เข้ามาแล้วครับ
ใช่
ก็ภายในครึ่งปีนี้แน่นอนครับ
ครับ
โอ้ยทำไมพี่เจไปไกลจังเลยอะสิ้นปีนี้เพิ่งต้นปีเองนะ
เออ ช่วงไหนอะไรยังไงลูก
ครึ่งปีครับครึ่งปีครึ่ง
ครึ่งปีนะครับ
อ๋อ
ครึ่ง
ปี
ครึ่งปี
ปีครึ่งปีนี้
ภายในครึ่ง
แล้วเราตอนนี้เราฝึกซ้อมเป็นยังไงแล้วบ้าง
ค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน
หนักหน่วงฮะ
ครับเพราะแบบต้องรับทั้งแบบงานด้วยแล้วก็แบบมีการ train ส่วนตัวของแบบ
ใช่
ค่ายทางค่ายด้วยใช่
ไปโรงเรียนด้วย
เรียนด้วยแต่ผมไม่มีเรียนแล้วผมจบแล้ว
มหาลัยด้วย
อ่ะแล้วเรา manage ยังไงตอนนี้แบบว่าเราอยู่ในขั้นตอนของการซ้อมเราจัดการเวลาของเรากันยังไง
ก็เวลาซ้อมเราก็ มีเวลาจำกัดนะเพราะว่าบางทีมีน้องๆต้องไปเรียนตื่นเช้าอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาเป็นประโยชน์ที่สุด พวกเราจะไม่ค่อยพักกันอยู่แล้วคืออย่างมากซ้อม2 ชั่วโมงก็พัก5 นาที10 นาทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะได้ประโยชน์จาก
เหมือนอเล็กอยากพูดอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ก็หมายถึงว่าช่วงเนี้ยเรามีแบบตารางชีวิตแบบว่าตอนเย็นเราจะซ้อมแบบซ้อมยาวจนถึงแบบว่า5 ทุ่มอะไรเงี้ยครับเป็นแบบทุกวันประจำทุกวันใช่ ก็เวลาก็ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเพราะว่าตื่นเช้าไปเรียนด้วยน้องๆหลายคนก็ยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราก็เต็มที่มากๆเพราะอยากให้แบบผลงานออกมาดีๆนะครับผม
ใช่ครับ
พอ spoil ได้ไหมคุณจะมาพร้อมกันหมดเลยหรือเปล่าหรือจะมาแบบ ยังไง
เดียวไหมหรือว่า
รอคิดว่ารอดูนะ เก็บยังเก็บยังเก็บยังเก็บไว้หน่อย
รอดูดีกว่า
มันตื่นเต้นอะไรขนาดไหนแต่ว่ามันจะเร็วๆนี้แล้วใช่ไหม
สำหรับพวกเราก็ ถือว่าค่อนข้างจะตื่นเต้นกันอยู่พอสมควรใช่เพราะมันแบบมันเป็นการแบบเหมือนพัฒนาสู่อีก
ใช่
step ของการเป็นแบบศิลปิน
แบบจะได้มีเพลงของตัวเองแล้ว
ก็เลย จะได้มีเพลงของตัวเองแล้วก็เลยตื่นเต้นมาก
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝาก ทุกคนเป็นกำลังใจให้เรา trainee ให้แมทดอกฝากหน่อยสิ
ไม่ได้ออกมา
ๆมาทุกคนยกมือ
คุณส่งเสียงให้แฟนๆได้ยินหน่อย
ปืนหัว
มาข้างหน้าหน่อย
ฝาก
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 ให้ทุกคนเป็นกำลังใจ
ก็อยากฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ เพราะว่าพวกเราตั้งใจมากที่จะเตรียมตัวออกมาเป็นศิลปินให้ทุกคน เราอยากจะทำผลงานทำเพลงอะไรให้ทุกคนเห็นให้ทุกคนรักครับผมก็ฝากติดตามนะครับ ขอบคุณคร
Yeah
ฝากด้วยนะคร
ับ
ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับทุกคน
ับ
ได้ครับขอบคุณน้องๆครับขอบคุณครับ
ครับ